บัดนี้นะ ฉันสิอวยพรให้ปีใหม่สมเจตนาหวังนะ เรื่องยังที่คาใจ เกินคายได้หายกุ้มอานิสงส์บุญคุ้มเว้นภัยไกลจาก มากแต่สูขึ้นหาวได้เลิงลาสง่าสี นับตั้งแต่โน มือนี้ปีใหม่ให้มีมังพิญโย คุณพุทโธธัมโมตลอดสังโฆด้วย สามพระคุณให้มาช่วยเป็นพลังรวยลาภสุขภาพพื้นหาวให้หันเจ้าว่าแจ่มใส มนที่ท่านก็ไว้ กุศลทรงทวีคูณให้เป็นบุญสองบุญสามบุญให้เกิดคุณอนันต์เพิ่ม ให้สุขเสริมสร้างมีสตังได้ใส่ใจ มีหลายหลายหมื่นล้านกุศลสร้าง นั่นท่อนาสาธาโย บัดนี้ นะปีเก่าใกล้จะเบิดไปแล้วปีใหม่กำลังสิมาถึง นะขอพระอินทร์ผู้อยู่เทิงดาวดึงสวรรค์ฟ้า กับทางรัตนสามแก้วประทานพรมาให้มนุษย์ในพื้นแผ่นทั่วดินแดนนโลกกว้างให้เนายังว่าอยู่ดี อย่าได้มี เหตุหอนสรรพสิ่งอันใดโพยภัยหายอย่าสิหวนเห็นพอ ผู้ที่โง่โศกเขาวาสนาได้เสริมสูง ผมประสงค์คู่สู่ด้านงานเงินพร้อมคู่สู่แนว ผู้ขี้ข้านในพออยู่พอกินผู้มีศีลมีธรรมไม่ห่างมีดอกดีได้ ผู้ที่เจ็บนอป่วยไข้ให้หายดีมีสุขเยี่ยงสิ่งใดๆให้ลังเขา โพยภัยหายให้ห่างไกล ทุกคนมีเป็นได้สมดังใจทุกสิ่งอย่างทั้งชีวิตปีใหม่นี้ นะสุขีมันคู่สุโข นอน ปีนี้ ลาปีใหม่นี้ขอให้ดีกว่าปีเก่าเงินเข้าเฮือนมือละ400-500ปีนี้ ได้มือละ4-5,000ฝันปีเก่านั้นคันบ่ดีมีแต่ลายปีใหม่นี้ให้เห็นโตของย่องซื้อได้โลดบ่ต้องแปรแก่ปีเก่านั้นให้เป็นบ่าวเป็นสาวคืนเก่าเมียเฮาเคยเป็นยักษ์ให้กลายเป็นในนางฟ้า ผัวขี้ยาขี้เหล้าให้เศร้ากินดอกเศร้าดื่มเคยยืมเงินผู้อื่นใส่ให้เป็นเจ้าว่าลำเงิน เมียและผัวก็ให้เป็นคนซื่อสัตย์อยู่นำกันใน มีความสุขสวัสดีมีชัย โคโสทานนะ ว่าโลกาศปีใหม่นี้ เอ้ยน้อมนะ ลาปีใหม่นี้สุขสิ่งอย่าง ให้สมดังพระพรชัยให้เป็นไปดังคำจันจนว่ามาจนเกี่ยงนะ ลาเป็นเทศเสียงไวยพรใน สถาไทยได้โชคใหญ่คอยรู้ลาบได้คือพรข่าวว่ามานะอย่าได้ทุกข์ยากหายในสุขสิ่งสถานใดคันแม่นอยู่ไปให้มีชัยคันแม่นไปให้มีโชค ให้เจ้ารวย อวยมาให้บุญคำคันแม่นทำการสร้างทั้งหลายดอกน้อยใหญ่คอยรู้ลาบได้ เสมอดาวว่าดังกันนะทุกสิ่งอย่างที่ต้องการว่าแนวใดคอยเป็นไปคือดังโยมประสงค์ไว้กันแนวใดที่เจ้าพองแนวใดที่เจ้าเติมนะขอให้ไหลหลังเข้า เจ้ากูสู่แนว ละปีใหม่นี้ ฉันสิแถมพรให้พระพรชัยสิทธิโชค ความทุกข์โศกอย่าได้ใกล้ อันความไข้ให้เป่าสูญ นี่ละเพิ่นหนอว่าไว้การทำบุญมาทานดอกพร้อมพำกัน กับทั้งลูกหลานและเต้าเยาว์น้อยคู่สู่คน ขอให้โยมรู้ลาภได้ สรรพสิ่งเงินตราปาปังเว้นอย่าสิมีมาใกล้ อันว่าความเจ็บไข้ ปวดทางในกระหม่อมเป็นเล็กๆน้อยๆ อย่ามีถอนหมู่กะโยมนะ ขอให้สุขยิ่งล้น มีเงินทองดอกใส่ใจใส่หลายๆหมื่นล้านทำสร้างนะ ส่วนกุศลนั่นละนา สารทางเอ้ย โน โน
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ